คุณแม่สวยแซ่บลูกหนึ่งสุดสตรอง แพทณปภา เปิดใจถึง พี แฟนหนุ่มนอกวงการที่อายุห่าง สิบสี่ ปี เผยเหตุผลที่ไม่เปิดตัวเพราะเชื่อหมอดูในรายการมิสปเรียนเก้า โดยแพรรี่ไพรวัน ถาม แพทณปภา ถึงความรักกับ พี หนุ่มนอกวงการอายุห่าง สิบสี่ ปี ที่คบหามานาน หนึ่งปีสี่เดือนทำไมถึงไม่เปิดตัว แพทณปภา ตอบว่า คิดว่าสักวันเขาอาจจะเบื่อชีวิตแบบเรา ที่ไม่หวือหวาไม่โชคโชนแล้ว แล้วหมอดูทักว่าอย่าเปิดถ้าเปิดต้องปิดตัวแน่ๆ เราก็ไม่ได้อยากเชื่อแต่ที่ผ่านๆมามันเป็นแบบนั้นทุกครั้ง ซึ่งความรักครั้งนี้เขาก็ถามนะ เขาก็อยากมีตัวตนในโลกของเรา แพทก็บอกเขาว่าถ้าอยู่ทนถึงปีหน้าจะเปิดตัว ถามว่าเขาได้พิสูจน์ตัวเองมามากพอแล้วหรือเปล่า แพทณปภา ตอบว่า ยังค่ะ เพราะแพทเจออะไรมาเยอะบางอย่างที่เรามองแล้วว่าใช่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ เลยคิดว่าควรให้เวลากันอีกนิดทุกวันนี้เราทะเลาะกันแค่เรื่องเล็กๆก็จริง แต่พอมันประกอบกันมันก็ระเบิดได้ หลายๆ ครั้งที่แพทไล่เขาออกจากบ้าน ติดตามชมรายการมิสปเรียนเก้าทุกวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกาทาง YouTube Channel แพรรี่ไพรวัน